สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขูสุคนนะครับ และก็สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องมื้อนี้นะครับก็เป็นมื้อดีนะพี่น้องนะปีใหม่นะครับก็พอดีได้ จะพาพี่น้องไปเที่ยวต่างประเทศนะพี่น้องเด้อ <laughs> ไปเยอรมันครับขาหมูเยอรมันพี่น้องขาบักแยงเด้อพุ่นนะ ครึ่งกิโลครับพี่น้องพุ่นนะ มาแซ่บๆนำกันพี่น้องกินกับตำบักหุงเด้อนะครับเป็นเมนู ง่ายๆตำบักหุง <laughs> นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังยากเนี่ยนะครับพี่น้องเอ้ามีข้าวเหนียวนำเด้อครับเด้อข้าวเหนียวเต็มติ๊บเลยนะครับ ข้าวเหนียวอาจจะบ่กินหลายจะมาเน้นตัวนี้แหละ <laughs> นะครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเนาะ ก็ได้ ผักบุ้งพี่น้องผักบุ้งมามามาแกมนำแล้วก็ผักสลัดเนาะมาแซ่บๆนำกัน ก่อนเดือน สดน้ำตำบักหุงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อืม ฉลองปีใหม่ <laughs> นะครับมาสดกันเด้อครับเด้อ อืมตำบักหุงแซ่บของแท้พี่น้องอืม จะกินยังไงเนาะมันเนาะ ต้องปาดก่อนพี่น้อง <laughs> มันมีดมานำอยู่ อืมบัดนี้ปาดจังไดเนาะบัดเนาะข่อย <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ เอา ปาดมั่วไปนี่แหละเอา โอ้ ขาหมูงามขนาดเด้อบัดนี้ มื้อนี้กินผู้เดียวเด้อครับเด้อ ก่อน ฉลองหมู ตัวใหญ่หมูหันไปแล้วกับยายนะครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกทุกคนนะครับเด้อที่เขามารับชมแล้วก็มาติดตามตลอดนะครับเนาะ โอ้พี่น้อง ปาดตอนบางเงงมาเนี่ยกรอบขนาดนี้พี่น้องเด้อ ได้มาประมาณ ครึ่งกิโลครับ ตัวนี้นะครับ ออกเพื่อจะออกมาเป็นขาหมูเยอรมันก็บ่ธรรมดากัน <laughs> ปาดไปครับ กินบ่เบิดก็คือ ขามันใหญ่อยู่ เอาปาด มาเด้อพี่น้องเด้อเสียน้ำกันโอ้ยงามขนาดว่า แดงของต้องของในพี่น้องเนาะ เด้อให้พี่น้องเบิ่งเด้อโอ้ยพุ่นน่ะ แดงของต้องเลย <laughs> เอาจวดน้ำกันเด้อครับเด้อ อืม แซ่บของแท้เลยครับ <laughs> อืม คือแซ่บพี่น้อง อืม อืม ชิบเขาลงกันพี่น้อง <laughs> เออ เป็นไงเนี่ย แซ่บเลยวะ ซอยน้ำกินไม่น้ำแล้ว มือน้ำจิ้มนะครับเด้อ กินก็ตำบักหุงนั่นแหละ <laughs> โอ้ ขอท่าอยู่เลย เอามาไง นะครับ พี่น้องเบิ่งเนาะโอ้ งามงาม <laughs> นัวขนาด ยังไงก็สุขสันต์วันปีใหม่พี่น้อง <laughs> ปีใหม่มีแต่แนวดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับเด้อ อืมแซ่บครับพี่น้อง มีดบ่เข้าวะ <laughs> โอ้ แซ่บของแท้ตัวเลยพี่น้อง นะโอ้ย งามขนาดนี้หมู อืม บรรยากาศลมหนาวพี่น้อง ฟังเสียงนกไปนำเด้อ <laughs> สดน้ำนะ <laughs> เข้าท่าไหมพี่น้อง เลาะกระดูกมันนี่แหละพี่น้อง <laughs> โอ้ โอ้ อืมมีน้ำจิ้มก็จะซักนะครับอืม ตำบักหุงกับเผ็ดได้การขนาด <laughs> ปาดซ้ำนี่ก็พอพี่น้อง เอาไว้ คนอยู่บ้านเนี่ย <laughs> ขาบางไงนึงเว้ย อืมแซ่บของแท้ ไปกินจักเถื่อ หมูก็จัดเป็นตัวมาละ <laughs> เอาหมูเอาขาหมูอีกที่หนึ่ง อืม เฮียสะเฮียสายมาเลย <laughs> อืม กินบ่เบิดพี่น้อง มันใหญ่เลย โอ้ ขามันใหญ่เนาะ <laughs> กินบ่เบิดเลย โอ้ หลายเว้ย <laughs> อืม มันเป็นเฟืองหนึ่ง <laughs> ข้าวไง อ่ะครับคลิปนี้เอาซ้ำหนึ่งก่อนนะพี่น้องเนาะ กินบ่เบิดก็เอาซ้ำบ่อิ่มเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเด้อกินบ่เบิดกันเนาะนะครับ ก็ เอาขาหมูเยอรมันนะครับกับสมไอ้ตำบักหุ่งนะครับ แซ่บของแท้เลยพี่น้อง <laughs> เพิ่งเคยกินนะครับครั้งแรกนะครับก็ ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเนาะที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายนะครับเด้อ ก็มื้อนี้ก็ถือว่าโอกาสดีนะพี่น้องครับ ก็เป็นสวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้พี่น้องมีความสุข ร่ำรวยเงินทองนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับเด้อ ไปพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ